สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลา FC ของบ่าวยันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาตกปลานะครับ ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ ลักษณะหมายนะครับก็จะเป็นทุ่งนาที่น้ำท่วมนะครับ หลังจากที่พายุเข้านะครับ ฝนตกไปหลายมื้อนะครับน้ำก็ท่วมนะครับวันนี้ผมก็ มาน้ำกันนะครับกับน้องด้านะครับ ทักทายนะ นี่ครับน้องด้าก็ได้เป็น เหยื่อเขียดนะครับวันนี้ สำหรับน้องด้านะครับ ผมก็ได้เป็นกบนะครับน้องด้าไปจับมาเมื่อคืนนะครับถ้า บ่พอผมก็จะมาเอาน้ำน้องด้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับไป ตกนี่ครับเบิ้งนะครับ ลักษณะหมายครับ ตอนนี้ น้ำท่วมหน้าตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ ผมก็จะพาย่างตีไปนำคันนานี่ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับผู้ใดที่เข้ามา รับชมคลิปใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปตกครับ เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันเลยครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปตกนะครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ใส่เป็นลูกกบนะครับ คือเก่านะครับ วันนี้ มาตีหน้าน้ำท่วมนะครับ ผมจะ ลดใส่ขนาดของเบ็ดลงนะครับ ผมก็จะใส่เป็น 3O นะครับ สำหรับเบ็ดแบบนี้นะครับ มันผู้ใดอยากได้นะครับบ่มีขายนะครับ ให้เขาไปเบิ่งในคลิปผมสอนเฮ็ดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับ ตัวบนนะครับ ผมจะเกี่ยวเข้าปลายข้างให้ออกจมูกนะครับ มีบางท่านนะครับ แนะนำผมมาบอกว่า ให้เกี่ยวให้ทะลุตาเลยนะครับ แต่ว่า สำหรับเบ็ดของผมนะครับ ผมจะบ่ส่งสายนะครับ ผมก็เลย ต้องเกี่ยวมินๆนะครับ เพื่อให้มัน วัดแล้วคมเบ็ดมันเปิดเร็วนะครับ เพิ่นบอกว่ามันจะได้ทนนะครับ แมนอยู่ครับ มันทนอยู่แต่ว่าเวลาวัดนะ มันต้องส่งสายนานนะครับ มันยังวัดแบบแนวนั้นนะครับ แต่ว่า สำหรับเบ็ดผมนี่ กัดปุ๊บผมวัดปั๊บเลยนะครับ ผมจะบ่ส่งสายครับ ถ้าสายขยับนี่ผมซับเลยนะครับ มื้อนี้ผมจะใส่เทคนิคเกี่ยว รวบขาเข้าหากันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วก็ใส่กันสวะนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอยู่ใน บริเวณหน้าน้ำท่วมนี่ครับ โอกาสจะเจอ ใส่โล่นี่ก็ยากนะครับ ส่วนมากจะเป็นใส่ป๊อกนะครับ หลังจากเกี่ยวเหยื่อแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม น้องดาประเดิมมาแล้วครับตัวแรก ผมยังไม่กัดเลยครับ เดี๋ยวตามหาครับตัวต่อไปน้องดาก็ได้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัว5-6 ขีดอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว โดนอยู่ครับโดนอยู่ โดนอยู่ อุ้ย กระเด็นเข้าหน้าเจ้าของเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหนึ่งแต้มครับ ตามน้องด้ามาติดๆแล้ว แต่ตัวเล็กของกว่าของไอ้ด้าครับ นะครับ ไอ้เบิ้งครับทะลุตาเลยครับ โดน เบ็ดตัวล่างนะครับนี่ ตามหาตัวต่อไปครับบ่ได้จับให้เบิ้งนะครับเพราะว่า อยู่กลางน้ำครับ จับบ่ได้ครับ นี่นะครับมาแล้ว ตัวแรกอ้วนๆครับ ตัวอ้วนๆนะครับ ใส่กระชังมันครับ นี่นะครับ ใส่กระชังไปแล้ว หมานมาแล้วครับแต้มแรก นาน้ำท่วมครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว โอ้โหมาโดนมาโดนนะครับเดี๋ยวเช็คสายก่อน เอาโดนอยู่ครับโดนอยู่ โดนอยู่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับเป็นช่อนป๊อกครับ รุ่นเดียวกันนะครับนี่ ใช้ กำลังดื้อนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ยืนตีตามคันนาแบบนี้นะครับ นี่เหมือน อยู่กลางทะเลเลยครับนี่ นะครับ ที่ผมยางมานะครับ ตรงคันนานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นหนองดานะครับตีอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หนองดาได้มาแต้มหนึ่งผมมา3นะครับเดี๋ยว พาไปตามหาตัวต่อไปครับ ว่าผมจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่นะครับ กับนาน้ำท่วมนะครับ ที่อำเภอพนัสนิคมครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม กัดแล้ว ถือเนาะ กัดถืออยู่ กัดถืออยู่ เอา มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับไอ้ป๊อกครับไอ้ป๊อก โดนเบ็ดตัวล่างครับโดนเบ็ดตัวล่างอีกแล้ว สุดยอดเลยครับกับเหยื่อกบสด ยังไงก็ไม่อดตาย งานมาอีกแล้ว ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่มาแล้ว นี่นะครับมาสรุปผลงานของผมในมือนี้นะครับก็ได้มาเป็น4แต้มนะครับ ได้มา2พวงนะครับ ไซส์แว่นๆนะครับนี่ ใส่4ขีด5ขีดนี่ครับ ใส่กำลัง เห็ดปลาแดดเดียวนี่ครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังครับกับเหยื่อกบสด ไม่เคยอดตายนะครับ สุดยอดครับกับ นาน้ำท่วมอำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมขอบคุณ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่ให้กับบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมตั้งแต่เริ่มแรกครับสวัสดีครับผม